สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรากลุ่มที่
13
13
ดอกกุหลาบยังมีหนาม
แล้วคนเคียงข้างเธอมีหรือยัง เย้ ซึ่งกลุ่มที่ 13 เรานะคะ จะดูแลเกี่ยวกับกรณีศึกษาที่ 7 ค่ะ แม่ร้องไห้โฮพยาบาลให้ยาลูกผิดกินเข้าไปนะคะ แสบร้อน ปากเขียวคอช้ำ อาการน่าเป็นห่วงนะคะ จนต้องส่งต่ออีกโรงพยาบาลเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเพจเพจหนึ่งนะคะโพสต์เล่าเรื่องราวร้องเรียนคุณแม่รายหนึ่ง ซึ่งลูกอายุ1 ขวบกับ 4 เดือนนะคะ เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มหัวฟาดพื้นในห้องน้ำหัวปูดแม่จึงพาน้องไปสแกนสมองที่โรงพยาบาล ต่อมาพยาบาลบอกว่าให้น้องกินยานอนหลับ เพื่อให้น้องไม่ดิ้นตอนเข้าเครื่องสแกนค่ะ แต่ยาที่พยาบาลเอาให้น้องทานนั้นนะคะ เป็นกรดค่ะกินเข้าไปได้แค่สักพักน้องมีการริมฝีปากซีดขาวค่ะ
ทางแม่นะคะได้แจ้งพยาบาลแล้วค่ะว่าน้องมีอาการผิดปกติ แต่พยาบาลนะคะ ก็ยังจะให้น้องกินให้หมด โดยในระหว่างนะคะที่นั่งรถพยาบาล เจ้าหน้าที่พยาบาลได้ยื่นยาดังกล่าวให้แม่เองนะคะเป็นคนป้อนน้องเลย หลังจากป้อนไปแค่คำเดียว น้องได้สำลักยาออกมา โดนแขนแม่ค่ะ เมื่อยาโดนแขนแม่แม่มีอาการแสบร้อนนะคะ ผิวหนังเริ่มไหม้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นน้องกินหมดแล้วนะคะ อาการน้องกลับหนักขึ้นทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ทางโรงพยาบาลแจ้งว่ายาที่น้องกินเข้าไปนั้นเป็นกรดค่ะแม่จึงคาดว่าพยาบาลให้น้องกินยาผิดค่ะ ตอนนี้กำลังถูกส่งตัวไปอีกโรงพยาบาล อาการ 50-50 เลยค่ะ ปากเขียวปากบวมคอช้ำดำคล้ายรอยไหม้ค่ะ
ล่าสุดนะคะ แพทย์ระบุว่า ยาที่น้องกินเข้าไปเนี่ยไม่ใช่ยานอนหลับนะคะ แต่ยาเนี้ยมีฤทธิ์เป็นกรด แต่พยาบาลกลับให้น้องดื่มยาตัวนี้ลงไปเพราะคิดว่าเป็นยานอนหลับค่ะ
ใช่ค่ะ โดยทางคุณแม่ได้ขอยึดยาดังกล่าวจากโรงพยาบาลต้นทางแล้วนะคะ เพื่อนำตัวอย่างไปให้แพทย์ที่อีกโรงพยาบาลเพื่อเป็นข้อมูลในการรักษาน้องต่อค่ะ แต่ทางโรงพยาบาลต้นทางเนี่ย บ่ายเบี่ยงนะคะ ไม่ให้ความร่วมมือพร้อมทั้งกำชับกับทางแม่ของน้องว่า อย่าเอาเรื่องไปโพสต์ลงโซเชียลค่ะ
โดยอาการล่าสุดนะคะ ตอนนี้น้องยังมีอาการน่าเป็นห่วงค่ะ เนื่องจากตอนที่มาถึงอีกโรงพยาบาลนะคะ น้องมีอาการเสียงหายใจที่ค่อนข้างแหบ แพทย์เกรงว่ากรดจะกัดกร่อนหลอดลมของน้องค่ะ
เบื้องต้นได้ให้ยานอนหลับนะคะ เพื่อให้น้องพักผ่อนรอดูอาการ โดยแพทย์แจ้งว่าจะมีการส่องกล้องตรวจภายในอวัยวะของน้อง เพื่อดูว่ามีอวัยวะภายในส่วนไหนได้รับความเสียหายหรือไม่
มาค่ะ ก็อยากจะถามคุณกมลพรนะคะ ว่าพยาบาลวิชาชีพเนี่ยมีความผิดระเบียบหรือข้อบังคับทางสภาการพยาบาลหรือไม่ หากผิดนะคะ จะผิดในระเบียบข้อใดหรือข้อบังคับใดบ้างค่ะ
มีความผิดโดยนะคะ ข้อ 1 ระเบียบว่าด้วยมาตรฐานทางการแพทย์ปฏิบัติทางการพยาบาล และการผดุงครรภ์ค่ะ พยาบาลวิชาชีพต้องปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิชาชีพ โดยเน้นความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญ หากมีการละเลยหรือไม่ดำเนินการที่เหมาะสม อาจถือเป็นการผิดมาตรฐานวิชาชีพได้ค่ะ
และผิดจรรยาบรรณวิชาชีพนะคะ พยาบาลจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมีจรรยธรรม จะเขาให้ค่ะจริยธรรมนะคะ หากมีการละเลยในหน้าที่จนส่งผลกระทบต่อผู้ป่วย อาจถือเป็นการผิดจรรยาบรรณได้ค่ะ
ข้อ 3 นะคะ ข้อบังคับสภาการพยาบาลว่าด้วยการรักษามาตรฐานการปฏิบัติ การไม่ประเมินอาการผู้ป่วยอย่างถูกต้อง หรือปล่อยให้ผู้ป่วยอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อชีวิตค่ะ อาจถือว่าขัดต่อข้อบังคับในการรักษามาตรฐานการปฏิบัติ หากพบว่ามีการปฏิบัติการกระทำผิดอาจเกี่ยวข้องกับข้อบังคับดังนี้ค่ะ
ข้อบังคับเกี่ยวกับการประพฤติผิดในวิชาชีพ มาตรา 32 และมาตรา 33 ค่ะ
3
ระบุว่าพยาบาลที่ปฏิบัติงานเนี่ยผิดพลาดจนกระทบต่อผู้ป่วยอาจถูกพิจารณาความผิดในฐานะการกระทำที่ขัดต่อระเบียบข้อบังคับใดคะ
มาตรฐานความปลอดภัย Safety Standard นะคะ หากพยาบาลไม่ดำเนินการรักษาความปลอดภัยแก่ผู้ป่วยตามขั้นตอนที่กำหนด อาจถือว่าละเมิดระเบียบดังนี้ค่ะ
ระเบียบ
ขั้นตอนการพิจารณาความผิดนะคะ สภาการพยาบาลอาจจะแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง หากพบว่ามีการกระทำผิดจริง อาจมีบทลงโทษตั้งแต่การตักเตือนจนถึงการพักหรือเพิกถอนใบอนุญาตวิชาชีพเลยค่ะ
แต่ว่านะคะหากมีผู้ร้องเรียนไปที่สภาการพยาบาล สภาการพยาบาลมีอำนาจพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดกรณีนี้หรือไม่ หากมีการลงโทษเนี่ยจะโทษหนักหรือเบาเป็นเช่นใดคะ
หนึ่งนะคะอำนาจในการพิจารณาของสภาการพยาบาล ตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์พุทธศักราช 2528 นะคะ สภาการพยาบาลมีอำนาจดังนี้ค่ะ
ก็จะรับเรื่องการร้องเรียนนะคะ กรณีที่มีบุคคลใดร้องเรียนเกี่ยวกับการกระทำที่ผิดจรรยาบรรณหรือมาตรฐานประกอบวิชาชีพค่ะ
และก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนหากพบว่าเรื่องร้องเรียนมีมูล จะมีการสอบสวนข้อเท็จจริง โดยคณะกรรมการสอบสวนทางจรรยาบรรณวินิจฉัยและชี้ขาดค่ะ หลังจากการสอบสวนหากพบว่ามีพยาบาลและกระทำผิดจริง สภาการพยาบาลจะมีสิทธิ์กำหนดบทลงโทษตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
ซึ่งบทลงโทษนะคะที่อาจจะได้รับหากพบว่าพยาบาลวิชาชีพเนี่ยกระทำผิดจริง บทลงโทษก็จะมีดังนี้เลยค่ะ
ตักเตือนนะคะ กรณีเป็นการกระทำผิดที่ไม่ร้ายแรงเช่น ความประมาทเลินเล่อในหน้าที่ค่ะ
ภาคทัณฑ์นะคะก็จะบันทึกประวัติการกระทำผิดไว้เพื่อเป็นข้อสังเกตในอนาคตค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นการพักใช้ใบอนุญาตวิชาชีพค่ะกำหนดระยะเวลาที่พยาบาลไม่สามารถปฏิบัติการหน้าที่ในฐานะวิชาชีพได้ เช่นในกรณีที่การกระทำผิดส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อผู้ป่วยค่ะ
หรืออาจนำไปสู่การเพิกถอนใบอนุญาตวิชาชีพได้เลยนะคะสำหรับกรณีที่มีการกระทำผิดร้ายแรงมาก เช่น ความบกพร่องที่ส่งผลให้ผู้ป่วยเสียชีวิต หรือละเมิดจรรยาบรรณอย่างรุนแรงค่ะ
แล้วก็จบการนำเสนอไปแล้วนะคะสำหรับกลุ่มที่ 13 ดอกกุหลาบยังมีหนาม
13 แล้วคนเคียงข้างเธอละมีหรือยังเย้
เย
้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ